ต้มเค็มปลาตะเพียนนะคะ ดูเลยเครื่องปรุงน่าอร่อยมากเลย ปัญหาของปลาตะเพียนก็คือจะมี เกล็ดที่แข็งแล้วก็ก้าง ก้างเยอะกินลำบากนะคะ อันนี้เป็นสูตรโบราณที่เขาฉลาด เขามีความฉลาดในการ อ่า ปรับ สิ่งที่เป็นปัญหานะคะ ให้ไม่ไม่เป็นปัญหา นี่คือต้ม ต้มเค็มปลาตะเพียนใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงปลาตะเพียนของเราก็คือมันจะมีก้างเยอะ เกล็ดเยอะใช่ไหมคะ แข็งกินลำบากนะคะ โบราณเขาก็จะมีวิธีการแก้ปัญหานะคะ ให้ อ่าปลามีความอร่อย แล้วก็กินง่ายนะคะ เขาเลยเอามาทำ เป็น ปลาตะเพียน ต้มเค็มนะคะ อันนี้คือส่วนผสมของ ปลาตะเพียนต้มเค็มทั้งหมดนะคะ มัน
ใต้ใต้ก้นหม้อจะ รองด้วยอ้อย
นี่นะ หม้อเริ่มเลย ใต้ อ่าใต้หม้อสุดสุด
มีอ้อยรองต้นหม้อ
อ่ามีอ้อยรองไว้นะคะ อ้อยกี่ชิ้นคะเนี่ย
อ้อย
หนึ่งลำ
อ้อยหนึ่งลำเลยนะคะ แล้วก็จะมีหอมกระเทียม พริกไทย น้ำตาล เกลือแล้วก็ขิงนะคะ สัดส่วนตามความชอบของแต่ละคนเลย อันนี้คือน้ำตาลปี๊บนะคะ
แล้วแต่ปริมาณของปลา
อ่า แล้วแต่ความชอบแล้วก็ปริมาณของปลาด้วยนะคะ เนี่ย
นี้ยายอิ่มนะ
อันนี้คือ น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่เลย การต้มนะคะ น้ำให้สัดส่วนพอเหมาะนะคะ
ให้ท่วมปลา
ให้ท่วมปลาเลย หลังจากที่เราเตรียมเครื่องปรุงแล้วก็ปลาลงไปค่อยๆนะคะ น้ำลงเสร็จแล้วเราก็ต้มเลยนะคะ ห้ามยุ่งนะคะ ถ้างั้นจะคาวมาก นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ต้องใช้เตาถ่านเท่านั้นนะคะ มันถึงจะเป็นสูตร
โบราณ
อ่าโบราณอย่างแท้จริงนี่ค่ะ ดูเลย เนี่ยเราตั้งเตาตั้งแต่ตอนที่ถ่านยังไม่ติดไฟดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้แป๊บเดียวนี่เริ่มแล้ว นะคะ โดยที่เราห้ามคนเลยนะคะ เนี่ย นิ่งๆเลยค่ะ แล้วก็จะปิดหม้อไว้เลยนะคะ เราจะเคี่ยวต่อเนื่องไป ประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะคะ
เจ็ด ถึงแปดชั่วโมง
จากไฟที่เนี่ยค่ะ ไฟที่ อ่า ไอร้อนจัดๆนะคะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆ ไฟก็จะค่อยๆอ่อนลง เราก็เคี่ยวต่อเลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าค่ะ ถึงจะทานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะ เนี่ยก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ปิดฝาไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูต่อนะคะ น่าจะเริ่มเดือดแล้วค่ะ ได้ยินเสียง เดือดแล้ว เดี๋ยวลองดูนิดนึง โอ้ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ดูเลยค่ะ เนี่ย มันเป็นสูตรโบราณจริงๆ เดือดเขาก็จะเดือดแค่นี้นะคะ จะไม่ล้นออกมานอกฝานะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลย อย่างน้อยห้าหกเจ็ดชั่วโมงนะคะ รสชาตินี้มันจะกลมกล่อมมากเลย มันมีขิงมีดูกลิ่นหอมของอ้อยกับขิงโชยออกมาให้เห็นเลย เนี่ยเราก็จะปิดไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนไฟมันจะลดโดยธรรมชาติของเขาเองนะคะ เราจะไม่มีการเติมถ่านอีกแล้วนะคะ เคี่ยวไปจนไฟมอดเลยค่ะ ก็จะปิดฝาไว้นะคะ พรุ่งนี้เช้าดูกัน ลืมบอกไปปลาทั้งหมดนี้เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ ปลาจากธรรมชาติ ต้มปลาเค็มนะคะ ปลาตะเพียน เรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เนื้อมันก็จะไม่เละมากนะคะ ดูสิคะ สูตรโบราณมันดีมากเลย จริงๆ ถ้าเราต้ม หกถึงแปด ชั่วโมงมันต้องเละ อันนี้ยังเป็นตัวอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้แข็งมากนะคะ สามารถทานได้ทุกส่วนของปลาตะเพียนเลยนะคะ แม้แต่เนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็ยังทานได้นะคะ แคลเซียมค่ะ นี่คือสูตรของดีๆของโบราณเรานะคะ ส่วนทุกส่วนนะคะ ก้าง ก้างทั้งตัวนี้สามารถทานได้เลยนะคะ ลองชิมดูค่ะ อืม เคี้ยวหนึบๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอลองก้างตรงนี้ดูทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หรือว่าข้าวสวยนะคะ ไม่เค็ม หวานกลมกล่อมพอดีนะคะ อืม ทานได้สบายๆเลยค่ะ ก็ แคลเซียมสูงเป็นเมนูที่มีแคลเซียมสูงมาก แคลเซียมที่มีคุณภาพจากธรรมชาติด้วยนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ